ดีใจมากครับดีใจมากที่ได้ทํากิจกรรมแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนได้ทําบุญเพราะว่าหลังๆผมด้ค่อนข้างงานที่ยุ่งมากๆแล้วไม่ค่อยมีเวลาไปทําบุญเลยผมรู้สึกว่าอันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทําบุญกับทุกคนเป็นสื่อกลางอย่างดีใจมากๆครับจริงเคยทาอะไรอยู่มาก่อนไหมขนมขนมไม่เคยไม่เคยทําจนสําเร็จครับเคยทําแต่ไม่เคยสําเร็จครับ <c oughs> แต่ว่าครั้งนี้เป็นเออสำเร็จครั้งแรกหรือเปล่าอาจจะอาจจะดูไม่ยากมากเลยเราเยอะมากเลยนะครับธรรมดาครับเป็นคนลีลายดีครับครับผมลีลาครับ เนลี่ลาว่าแรกเราเก่งๆไหมคะเหมือนแบบว่าคนจะมาประมูลมเราใช่ตอนแรกก็กังวลเรื่องนี้มากว่าแบบคนจะมาลงประมูลไหมเพราะเรากลัวว่าแบบคือเราไม่รู้ว่าคนรู้จักเราเยอะมากแค่ไหนเลยครับเพราะว่าแต่คิดในแบบนึงก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้ามีคนสักนิดหน่อยก็ก,ก็ดีแล้วครับเพราะว่าวมันไม่ไม่มีจํานวนเงินที่มันจํากัดอยู่แล้วครับเมื่อกี้เป็นไงบ้างเขาบหลังเปียกครับพี่เรียกว่าเดือดเลยนะครับหลังผมเปียกจริงๆเลยพี่ถ้าเปิดตอนนี้คือแฉะ สั่นผมสั่นแล้วน้ำลายเหนียวคือแบบคือมันแห้งไปบอกคือมันคือมันช็อกจริงๆพี่คือผมไม่ได้คาดคิดสิ่งนี้ใช่ครับดีใจมากๆครับผมว่ามีขึ้นเหมือนวิ่งสปีดเลยพี่เป็นยังช็อกซี่ไหนสุดที่เป็นแฟนฝักอย่างนี้เหรอใช่ตอนแรกเริ่มช็อกแล้วแล้วก็พอขึ้นหมื่นหรือว่าผมมองมาสเตอเมลโลในมือแบบหนึ่งหมื่นเลยอะใช่คิดดีไหมหรือว่าเราไปขายมัสเมลโลดีวะไม่ใช่ไม่ใช่ ดีใจดีใจผมถึงมือเราโหมีคนแบบร่วมที่จะทาบุญกับเราอันนี้ดีใจเพราะว่าทุกคนแฟนคลับของเราน่ารักมากครับอ๋อฝากด้วยนะครับ uh, The World in One Day นะครับวันที่5้าถึงวันที่9เลยมีอาหารมากมายเลยนะครับชั้น2อถึงชั้น6เลยให้มาชิมกันเยอะแยะ,ยะ,ยะ,ยะมากมายวันนี้ผมชิมไปแล้วน่าจะสี่สิบราแล้วตอนนี้อิ่มมากๆครับครับผมอร่อยมากทุกร้านครับค,คำแรกก็นึกออกแล้วเหนื่อยครับแต่ว่าสนุก <laughs> สนุกไปได้ไปเที่ยวกับน้องๆด้วยแล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆที่นู่นด้วยอะไรยครับดีใจครับแฟนๆที่นู่นเป็นยังไงบ้างอ่ะหุ้ยน่ารักมากเขาต้อนรับตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะครับก็จะมีจะมีแฟนๆชาวไทยที่บินตามไปด้วยก็น่ารักมากๆครับมันเหนื่อยมันเหนื่อยยังไงครับมันเหนื่อยที่สมมุติว่าเราเอนเตอร์เทนมอบความสุขให้เขาเนี่ยเราก็จะมาเหนื่อยแต่ว่าตอนที่เราทํางานเราก็จะเต็มที่เลยเราไม่กักครับแต่ก็มีไปท่องไปเที่ยวมีไปเที่ยวครับเหนื่อยแต่ต้องเที่ยวครับเพราะว่าไลฟ์ประไม่ได้มันต้องเที่ยวบบ้างครั แต่เนทีในคลิปก็มึงคุมไม่ได้เหนื่อ,อยดูคุเต้นยับใช่ไหมฮะผมก็งงว่าผมไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงคือแต่เนทถ้าพูดตรงนี้แล้วทุกคนอาจจะไม่รู้ต้องโทษโฟนนะตอนแรกผมจะไม่ออกโฟนบอ,อกพี่ออกไปเลยแล้วผมก็ด้วยความพอไปคุยโฟนไม่ไปคุยอะไรไม่รู้อยู่ดีมันก็ไม่หยิบกะลาแล้วก็มันเป็นกะลาคอผมไม่รู้เรียกว่าอ,อะไรแล้วก็พี่แต่พี่เต้น,นผมเคาะโอ,อ้แล้วทําไมมึงไม่เต้นอ่ะแม้แต่พี่เต้นพี่เต้นเลยพี่เต้นเลยก็เห็นตามคลิปนั่นแหละครับลองให้ทำอะไรก็คือทำตามทำขัดไม่ได้หรือ รเราเป็นแรงแล้วเป็นแรงก็ไนะด้เสียชื่อคนไทยอ่ะเธอเอ้ามาเสียชื่อไม่ได้ถูตุะล่ะเราไปบอกไทยแลนด์ไปแล้วอ่ะครับเป้นแรงไว้ก่อนเป้นแรงไว้ก่อนคนไทยเป้นแรงอยู่แล้วหลังจากนี้ก็จะมีแผนที่เดนทางที่อาจจะมีที่ไทเปก่อนครับวันศุกร์นี้เดินทางเลยครับแล้วก็จะมีที่เวียดนามวันที่สิบห้าครับกับฟอร์มเรื่อยๆเ,เลยนะเรื่อยๆเลยครับ,รบผมก็ดีครับมีงานดีกว่าไม่มีงานครับจริที่มาตั้งแต่ระดับั้งที่แลหก ก็ <S <S อาจจะยังไม่อยากให้มันซ้ากันืใช่เหมือนก็จะมีคุยด้วยโชว์ที่มันอาจจะมีซ้ําบ้างแต่ว่าเราจะอัดแแบบตรงนี้ลองเปลี่ยนไหมหรือแบบตอนที่ผมฟอร์ดซบไลนผมเปลี่ยนเป็นผมซบไหมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะบิดตรงนั้นเอาแต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในอนาคตเดี๋ยวต้องมีปรับเปลี่ยนอยู่แล้วครับครับผมฟูลฟิลมากครับดีใจมากที่บอกว่าเหนื่อยแต่พอขึ้นไปอ่ะมันไม่เหนื่อยครับเพราะว่ามันพอเห็นแฟนคลับที่เขา พร้อมที่จะมาดูเราเราเหนื่อยไม่ได้มันต้องไปต่อมันต้องเขาเสียตังค์มาดูเราแล้วเราก็ต้องตอบแทนเขาเต็มที่อ่ะชมันยากมครับนมันเหมือนเราโชว์ซ้ำๆไบ่อยจนมันชินไปแล้วแต่ว่าเราจะทายังไงให้คนดูรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไงครับเราก็พยายามเนี่ยครับที่ปรับเปลี่ยนกับน้องๆองะไรพยายามหาท่าเต้นใ,นใหม่ๆที่มันแบบไม่ได้แพทเทิร์นเดิมๆครับอี้อได้หรือยังครับผมไม่รู้ว่าทา,าใช่ครับผมก็ นิดนึงฮะครับก็ไม่รู้ทางจินนี่เขาให้บอกหรือยังครับก็เดี๋ยวรอทางเขาปล่อยดีกว่าคิดว่าตื่นเต้นไหมกับการเป็นพรี่คดีตื่นเต้นตอนติดต่อมาตื่นเต้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากทําอันนี้อยู่แล้วเคยเคยจะได้ก็ไม่ได้เคยจะได้ก็ไม่ได้แต่เพราะอนี้เพราะแค่ไหนใช่ครับก็เลยครั้งนี้มันก็เลยแบบเออพอได้ทําก็อยากอยากลองดูอะไรครับอะไรครับจะเซอร์ไพรส์ไหมกับลุคของเราเนี่ยเป็นอือคิดว่าเซอร์ไพรส์นะคิดว่าเซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับถ่ายไปสองส,ส,ส,สามอาทิตย์ได้แล้วคิดว่ามันจะออนแอร์ประมาณเี่าไหร่คุณไม่รู้เลยอ่ะอยากรู้เหมือนกันแต่ไม่กล้าถามเขาแต่คุณยังพูดอะไรไม่ได้ใช่ครับกลัวไม่รู้ว่าพูดอะไรไ,ได้หรือเปล่าว่าชอบซีรีส์มาเป็นยังไงว่ชอบอ๋อ,อของรัตวายร้ายใช่ไหมครับ <S <S สนุกมากครับแล้วก็เหนื่อยตรงที่ด้วยบทบาทคาแรคเตอร์ผมมันค่อนข้างห่างมากๆตัวนี้แต่ว่าต้องทำการบ้านหนักกับมันมากบวกกับถ่ายออลิเฟมไปด้วยครับมันก็เลยเป็นสองคาแรคเตอร์ที่มันไม่เหมือนกันเลยมันก็เลยจะยากตรงเนี้ย เยมน้มีบ้างครับพี่เขาพอๆไม่ได้มีบ้างก็มาก็ก็มีบ้างครับเดี๋ยวไปพูดงานเยอะเดี๋ยวเขาไม่จ้างถาเาควนไ้ครับก็ก็เสร็จงานอย่างนี้ก็กลับบ้านเอ้ยตอนนี้อยู่คอนโดแล้วก็กลับคอนโดเสร็จปุ๊บผมอยู่น้องสาวก็จะชวนน้องสาวดูคลิปตลกด้วยกันผมชอบดูคลิปตลกวันหนึ่งดูแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนอะไรเงี้ยได้พักแล้วแค่นั้นพอ อ,อไม่มีครับผมกินวิตามินทุกวันครับกลัวกลัวป่วยเหมือนกันแต่ว่าพยายามดูแลให้ได้มากที่สุดครับขอบคุณงานโอเคครับก็ฝากอลิเฟนด้วยนะครับผมซีรีส์ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็ลาทวายไลท์ก็เลยจะเปิดกล้องแล้วนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็แฟนมีตของพวกผมทั้ง9คนนะครับซีรีส์แฟนผมเป็นทานักเรียนนะครับก็ไปที่ไหนก็ติดตามทาง G m 2 5ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ